สวัสดีค่ะ Ciao a tutti สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ Buona domenica a tutti อ่าวันนี้พี่นีก็มีโอกาสดีนะคะ ได้เข้ามาไลฟ์สดก็ห่างหายมานานนะคะ พี่นีจากสวิตเซอร์แลนด์ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็อยู่บ้านนะคะทำกิจกรรมภายในบ้านนะคะ พี่นีก็เออไม่ได้ไลฟ์สดมาเป็นเวลาสักพักหนึ่งไงสักพักใหญ่ๆนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเดือนเลยอะ่ะ เพราะมัวแต่เออไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ กิจกรรมนอกบ้าน <laughs> กิจกรรมตอนนี้ก็ต้องมีกิจกรรมทำสวนหลังบ้านนะคะ วันนี้ก็โอกาสดีพี่นีก็เข้ามาทักทายแล้วกันเนาะเข้ามาทักทายวันนี้ก็เออเตรียมตัวที่จะเอออะไรอะเตรียมตัวที่จะเข้าหน้าร้อนนะคะ ก็เตรียมเสื้อผ้า เอาเสื้อผ้าเสื้อหนาวเก็บนะคะซักแล้วก็เก็บ แล้วก็เอาเสื้อผ้าหน้าร้อนเนี่ยออกมาแทนที่นะคะ เพราะว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาจะมีเอ่อมีสี่ฤดูนะ <laughs> มีสี่ฤดูนะคะ ก็มีเออฤดูหนาวเราก็จะใช้เสื้อโค้ทเสื้อโอเวอร์โค้ทตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เป็นฤดู autumn ก็ฤดูอะไรฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมฤดูใบไม้ผลิก็จะไม่ใช่นั่นสิก็อะไรอ่ะก็เราก็จะเปลี่ยนเสื้อหนาวให้มันบางลงนะคะทีนี้ก็เข้าเป็นหน้าร้อนในช่วงนี้ก็จะเข้าเป็นหน้าร้อนนะคะพี่นีขออนุญาตอยากทราบว่าได้ยินเสียงไหมนะคะไม่เดี๋ยวพี่นีขอเข้าไปดูนิดนึงนะคะว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าเออไม่มีนะคะไม่มีการยังไม่ได้แจ้งเตือนนะคะเออยังไม่ได้แจ้งเตือนเลยพี่นีอยากเข้าไปดูว่าว่าเราเนี่ยมีเสียงหรือเปล่าฮะพี่นีไลฟ์ในไหนเพราะนานแล้วนะคะไม่ได้ไลฟ์สดก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ค่อยคล่องเลยนะคะก็ยังไม่เห็นนะคะยังไม่ได้แจ้งเตือนเลยนะคะ Facebook ยังไม่ได้แจ้งเตือนเลยอันนี้เข้าไปสองนาทีแล้วหรือไงหรือโดนปิดกั้นหรือเปล่านะคะอ่าฮะยังไม่มีการแจ้งเตือนนะคะพี่นีไม่ทราบว่ามีใครเห็นไหมเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลเออมีใครเห็นไหมคะยังไม่มีการแจ้งเตือนนะคะ Facebook ไม่ได้แจ้งเตือนนะคะอ่าพี่นีก็เออคุยไปเรื่อยๆก่อนไม่ทราบว่าจะเพราะว่าเข้าไปยังไม่เห็นนะคะอ่ายังไม่มีการแจ้งเตือนเลยพี่นีไลฟ์ผิดที่หรือเปล่าไลฟ์ผิดที่หรือเปล่านะคะลองเข้าไปใหม่ ไลฟ์ผิดที่หรือเปล่าคะเนี่ย Facebook ยังไม่แจ้งเตือนเลยนะคะ อือฮะไม่ทราบว่าถูกต้องไหมเนี่ยพี่นีจะไลฟ์หรือเป็นคลิปดีเนี่ยงงเหมือนกันนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลงั้นก็พี่นีก็คุยไปแล้วกันนะคะคุยไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะเพราะว่า ยังไม่เห็นการแจ้งเตือนเลยนะคะหรือพี่นีเป็นไลฟ์ ที่ช่องผิดไม่ทราบ นะคะเพราะว่ามีเพจหลายอันนะคะไม่ทราบไม่ทราบว่ากดผิดหรือเปล่า นะคะอันนี้ก็ พี่นีก็อะไรอะอุ่นกับข้าวนะคะ อุ่นกับข้าวเพื่อจะทานอาหารก็พอดีก็นึกได้ว่าเออวันนี้เราออกมาไลฟ์สดดีกว่า นะคะนี่ยังไม่ได้แจ้งเตือนเลยไม่ทราบมีใคร ไม่ทราบมีใครดูไหมเดี๋ยวพี่นีขอเข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะ เขียนข้อความ แชท เขียน hello จะมีอะไรไหมเนี่ยส่ง โอเค ไม่เห็นนะคะไม่ไม่เห็นเลยเนี่ยเออพี่นีก็พูดไปนะพี่นีแปลว่า เออมาอยู่สวิตพี่นีก็ พี่นีก็เกษียณแล้วนะคะเกษียณก็ อ่า ManeeSwissChannel อันนี้เข้าไปแล้วนะคะ เข้าไปแล้วนะคะใน YouTube อ่ะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะทุกคน พี่นีวันนี้ก็เข้ามาไลฟ์สดนี่ก็เหมือนว่าเออเรามารื้อฟื้นงานออนไลน์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ พี่นีก็ห่างหายไปนานนานนี่ไม่ได้อยู่เฉยเลยนะก็มีอะไรทำอยู่ตลอดเลย ก็หาอะไรทำอ่ะเพราะเราอยู่เฉยไม่ได้เป็นคนที่อยู่เฉยไม่ได้ไม่ทำงานก็ต้องไปท่องเที่ยวนะคะเพื่อไปหาภาพสวยๆ เอ่อทำคลิปสวยๆ หาภาพสถานที่สวยๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้ Facebook ยังไม่แจ้งเตือนเลย แจ้งเตือนอยู่อ๋อแจ้งเตือนอยู่ที่เดียวสงสัยจะไลฟ์ที่ ไลฟ์ในอันนั้นที่เดียวนะคะ พี่นีก็วันนี้ก็มา อะไรล่ะเนี่ย ก็เลยอยู่ในเฟซอยู่ในนู้นที่เดียวเลยเนาะอ๋อทำไมเป็นอย่างนั้น โอเค งั้นก็พี่นีก็คุยไปละกันนะไหนๆก็อยู่ใน คือการที่เรามาอยู่เมืองนอกเนี่ยนะก็ใช้ชีวิตใช้ชีวิตบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนอยู่เมืองไทยใช่ไหมมันดีแล้วก็มันก็มีข้อดีมีข้อเสียควบคู่กันไปใช่ไหมแล้วฉะนั้นเราก็ เลือกที่มันเป็นข้อดีที่สุดสำหรับเราใช่ไหมและที่เราไม่ ไม่ไม่ไม่ลำบากที่จะทำอ่ะมันอยู่ที่มันอยู่ที่ใจเรานะคะถ้าใจเรา ใจเราเปิดน่ะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าอยู่ในสภาพไหนอยู่ประเทศไหนอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าใจเราเปิดเรามี mindset ที่ดีเราก็สามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้อย่างมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเป็นคนที่เรียกว่า เป็นเอ่อเข้าเมืองตาหลิ่วเราต้องหลิ่วตาตามใช่ไหมแต่ว่าเออก็อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างแต่เราต้องมาผสมผสาน นะคะผสมผสานเหมือนอาหารเหมือนกันเหมือนอาหารไทยเนี่ย บางครั้งเนี่ยเอออาหารไทยเนี่ยมันจะแพงอยู่เมืองนอกใช่ไหมคะ เราไม่ใช่ว่าเราจะต้องซื้ออาหารไทยทุกมื้อทานอาหารไทยทุกมื้อ ใช่ไหมคะบางครั้งเราทานอาหารฝรั่งอะทานอยู่ประจำเราก็น่าเบื่อเราก็มาหันมาทานอาหารไทยบ้างคือสลับสับเปลี่ยนกันไปเพราะอาหารไทยที่เมืองนอกนี่ก็แพงมากนะคะ บางครั้งเราก็สามารถเอาอาหารที่นี่มามาแปลงนะคะมาแปลงมาทำ เออไม่ต้องถึงจะต้องเป็นไทยแท้นะคะแกงเขียวหวานก็สามารถก็สามารถใส่ผักอะไรได้หลายอย่างนะคะแกงเขียวหวาน สามารถที่จะ ไม่มีใบ ไม่มีใบเอ่อโหระพาหรือใบอะไรเราก็สามารถที่จะใช้ใบมะกรูดได้เพราะใบมะกรูดมันแช่แข็งได้ใช่ไหมคะเออใบ ใบพวกเอ่อ โหระพากะเพราเนี่ยมันจะมีเฉพาะหน้าร้อนใช่ไหมคะที่เราสามารถปลูกเองได้อะใช่ไหมคะไม่งั้นเราก็ต้องไปซื้อที่ร้านไทยแต่มันก็ มีราคาที่แพงมากนะคะเออเรียกว่าสี่เหรียญเนี่ยนิดเดียวเองสี่เหรียญมันก็ร้อยกว่าบาทอะแต่มีแค่ไม่กี่ต้นอะ มีแค่ไม่กี่ช่อเองนะคะพี่นีก็ บอกว่า เรียกว่าอะไรอะเราก็ต้องทำแบบผสมผสานให้เราเนี่ยอยู่ได้และอยู่ได้อย่างสบายใจนะคะเราต้องยอมรับในสิ่งแวดล้อมที่เราตัดสินใจมาแล้ว บางครั้งอยู่เมืองนอกเนี่ยมันเหงาใช่ไหมคะ เราก็หาอะไรทำต้องหาอะไรทำและเราต้องต้อง เข้ากับมันให้ได้อะเราที่สามารถทำกับมันให้มัน เกิดผลได้นะคะ อันนี้พี่นีก็เออพูดมาเจ็ดนาทีพี่นีก็เหมือนเข้ามาทักทายแล้วกันพี่นีก็เป็นอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะพี่นีก็สอนออนไลน์เบื้องต้นสำหรับคนสูงวัยสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานทางเรื่องออนไลน์นะคะไม่มีพื้นฐานเพราะว่าเพราะในยุคนี้ออนไลน์เนี่ยสำคัญมากเราอย่าเป็นคนแก่แบบแก่แบบไดโนเสาร์อะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราต้อง เรียนรู้บ้างนะคะบางอย่างเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ นำมาออนไลน์เนี่ยนำมาใช้ดำเนินชีวิตของเราเนี่ยได้นะคะเหมือนเรา ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้หลายอย่างนะโทรศัพท์มือถือการเดินทางหรือร้านหาร้านอาหารหรือการที่จะเออใช้แอปต่างๆนะเพื่อจะ นำมาทำวิดีโอทำภาพสวยๆอย่างเงี้ยทุกอย่างเนี่ยมันทำแล้วเรามีความสุขอะเราก็เลือกที่จะทำมันได้นะคะยังดีกับเรา ออกไปข้างนอกบางทีก็น่าเบื่อใช่ไหมเหนื่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าออกไปข้างนอกเราก็ไปถ่ายรูปอะไรสวยๆเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะเอามาให้เพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ที่เนี่ยดูใช่ไหม ไม่ได้อยู่เออใช่ ก็คนที่อยู่ประเทศไหนอะไรสวยๆเราก็จะส่งมาให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็เป็นการทักทายแล้วกันนะคะพี่นีคิดว่าไลฟ์สอง สองไอ้นี่นะคะ ปรากฏว่า Facebook พี่หนีไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็ไลฟ์ในที่ เอ่อ YouTube อย่างเดียวนะคะ งั้นพี่นีก็ในโอกาสนี้พี่นีก็ เอ่อขอเอ่อจบไลฟ์นะ สรุปก็พี่นีก็เข้ามาทักทายเพื่อนๆใช่ไหมคะเป็นสูงวัยที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกเนี่ย หันมาดูแลสุขภาพเรานะ แล้วก็อะไรอะทำหาความสุขใส่ตัวในการที่ใช้ออนไลน์นำนะคะ และพี่นีจะเข้ามาทักทายใหม่แล้วกันคราวหน้านะคะ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย Ciao a tutti.